สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา เรื่องโครงการแก้มลิงครับผม โดยสมาชิกมีดังนี้ กระผม นศทพิทยุตม์ ยอดพิจิตร ผู้ค้นหาข้อมูลและเรียบเรียงข้อมูล และนศทกร รอดสุนทร ผู้บรรยายและผู้ตัดต่อ และนศทชยพล สิงหเดชา ผู้บรรยาย จากศูนย์ฝึกค่ายวชิราวุธ ชั้นปีที่สามทับสามผลัดหกครับ
โครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิง โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชดำริไว้แก้ปัญหาอุทกภัยในประเทศไทย และยังคงใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมจวบจนปัจจุบัน แนวคิดของโครงการแก้มลิง แนวคิดของโครงการแก้มลิงเกิดจากการที่พระบรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้ม ได้ข่าวรักมาก ๆ จึงมีพระราชพระราชกระแสอธิบายว่าลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ลิงจะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยว และนำมาเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวี หรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง ด้วยแนวพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นโครงการแก้มลิง ขึ้นเพื่อสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำไว้รอการระบายเพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลัง ลักษณะและวิธีการของโครงการแก้มลิง ลักษณะของโครงการแก้มลิง จะดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบน เพื่อให้น้ำไหลลงคลองพักที่น้ำที่ชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลง จนต่ำกว่าน้ำในคลอง น้ำในคลองจะไหลลงสู่ทะเลตามธรรมชาติ ต่อจากนั้นจะเริ่มสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิง เพื่อทำให้น้ำตอนบนค่อยๆไหลมาเอง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่ลดน้อยลง จนในที่สุด เมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในคลอง จึงปิดประตูระบายน้ำ โดยให้น้ำไหลลงทางเดียว
ต่อไปนะครับก็คือประเภทของโครงการแก้มลิงนะครับ โครงการแก้มลิงมี สาม ขนาด หนึ่ง แก้มลิงขนาดใหญ่ คือสระน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ที่รวบรวมน้ำฝนจากพื้นที่บริเวณนั้นๆ โดยจะกักเก็บน้ำไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะระบายลงสู่ลำน้ำ เพื่อที่กักเก็บน้ำเหล่านี้ ได้แก่ เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ทุ่งเกษตรกรรม เป็นต้น ลักษณะสิ่งก่อสร้างเหล่านี้จะมีวัสดุประสงค์อื่นประกอบด้วย เช่น เพื่อชลประทาน เพื่อการประมง เป็นต้น ต่อไปนะก็คือ แก้มลิงขนาดกลาง เป็นพื้นที่ชะลอน้ำที่มีขนาดเล็กกว่า ก่อสร้างในระดับลุ่มน้ำ มักจะเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง บึง คลอง เป็นต้นนะครับ สาม แก้มลิงขนาดเล็ก คือแก้มลิงที่มีขนาดเล็กกว่าอาจจะเป็นพื้นที่สาธารณะ สนามเด็กเล่น ลานจอดรถ หรือ สนามในบ้านซึ่งต่อเข้ากับระบบระบายน้ำหรือคลอง ทั้งนี้นะครับ แก้มลิงที่อยู่ในพื้นที่เอกชนเรียกว่าแก้มลิงเอกชน ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ของราชการหรือรัฐวิสาหกิจจะเรียกว่าแก้มลิงสาธารณะครับ ครับ ประโยชน์ของโครงการแก้มลิงนะครับ หนึ่ง ช่วยระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มทิ้งลงในทะเลนะครับ สอง ช่วยลดระยะเวลาน้ำท่วมขังให้สิ้นลง สาม ลดปัญหาความตึงเครียดทางด้านจิตใจของราษฎรในพื้นที่น้ำท่วม สี่ นะครับ ลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ถูกถูกน้ำท่วมนะครับ ห้า ลดค่าใช้จ่ายในการบูรณะซ่อมแซมสถาธารณูปโภคต่างๆ หก การชักน้ำจืดจากแม่น้ำท่าจีนเพื่อนำมาช่วยไล่น้ำเสียนะครับ เจ็ด ช่วยให้มีการชักน้ำจืดจากทางแม่น้ำเอ่อท่าจีนเพื่อนำมาช่วยไล่น้ำเสียนะครับ นอกจากนี้โครงการแก้มลิงยังช่วยป้องกันการรุกรานของน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้ง ไม่ให้น้ำเค็มจากทะเลไหลเข้าสู่แม่น้ำลำคลองและพื้นที่การเกษตร รวมทั้งแก้มลิงยังสามารถกักเก็บน้ำจืดไว้ในด้านเหนือประตูระบายน้ำ ประชาชนจึงสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการอุปโภคบริโภคอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ โครงการแก้มลิงยังสามารถ ไปช่วยในเอ่ออนุรักษ์และสิ่งแวดล้อมเนื่องจากน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในแก้มลิงต่างๆ เมื่อถูกระบายสู่คลองจะไปช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียให้เจือจางลง กระทั่งผลักดันให้น้ำเน่าเสียเดิมที่อยู่ถูกระบายออกไปได้ในที่สุดนะครับ ครับ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ